สวัสดีครับ ผมเบียร์ FONGFOD นะฮะ วันนี้เรามีภารกิจจะไปปล้นกันนะฮะ เป็นธนาคารเล็กๆนะฮะ แต่มีสถานที่ประมาณหกที่นะฮะ ที่เราจะต้องปล้นนะ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ตื่นแล้วเราก็ต้องแต่งตัวนะฮะ โอ้โห หุ่นไม่ค่อย firm เลยนะฮะ เดี๋ยวต้องไปเล่นซิทอัพหาซิกแพคสักหน่อยนะ ไป เปลี่ยนชุดก่อนนะฮะ ชุดจะไปปล้นนะฮะ ชุดอะไรดีวะ ชุดนี้แล้วกันนะ เสื้อด้านในไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง ใส่กางเกงกัน กางเกงเอาเป็นสแล็กนี่แหละง่ายๆ รองเท้าเหรอ นี่ไงกันง่ายๆนะฮะ เสื้อมันขาด โอเคแล้ว ปิดหน้าสักหน่อยนะฮะ วันนี้ผมจะมีไปปล้นสองคนกับลูกน้องนะอีกคนหนึ่ง น่าจะมารอแล้วนะ อันนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มไปปล้นกันเลยดีกว่า ปืนที่เราเตรียมวันนี้จะเป็นกระบอกนี้นะ หมดลูกสองเฉย <coughs> เราจะปล้นแบบพร้อมๆกันเลยนะฮะ หนีตำรวจได้ปุ๊บแล้วเราก็จะปล้นสถานที่ต่อไปต่อเรื่อยๆเลยนะฮะ เราจะไม่หยุดพักนะฮะ วันนี้เราจะเอาคันนู้นไปนะ ส่วนคันนี้จอดไว้งี้แหละ มารอแล้วเหรอ ไป พอดีตั้งอีโมจิค้างไว้ เดี๋ยวคันนี้ไปดีกว่านะ ไป ดูเหมือนจะยังไม่ได้แต่งนะ ขอแต่งเครื่องแป๊บหนึ่งนะ ว่าเราจะต้องหนีให้ทันนะ ดูกัน แบบไหนดี แบบนี้แล้วกันนะ ง่ายๆมีให้แต่งอะไรบ้างเนี่ย ปึ๊บ ปั๊บ เอ๊ะ อันนี้กับอัน อันบน ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างเลยวะ อันนี้แล้วกัน มีโผล่มานิดนึง รู้สึกจะแต่งอะไรไม่ค่อยได้เลยนะ โอเค โอ้นี่น่าจะเป็นท่อ โอ้โห โหดไป อันนี้น่าจะลั่นกว่านะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ มันโค้งด้านใน โอเค หึ มันคืออย่างเหรอ โอ้โห โชว์เครื่องเลยเหรอ แบบ ธรรมดาดีกว่านะ ธรรมดาน่าจะสวยกว่า แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลัง โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เปิดโหมดดีฟไว้ก่อนนะฮะ สถานที่แรกนะ จะปล้นที่ เอ่อ นี่นะฮะ สถานที่ที่เราจะไปจะเป็นแบงค์อย่างนี้นะฮะ จะปล้นในเมืองก่อน แล้วก็อาจจะไล่ขึ้นไปดีกว่านะ นี้แล้วขึ้นไป แล้วขึ้นไปนี่ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ไป เสียงเพลงอย่างลั่นอะ ไป อื้อหือ เสียงโหดนะฮะ แต่ลืมใส่ ลืมใส่เครื่องนะฮะ จริงๆ ตอนแรกว่าจะเอา อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด มา แต่ก็ลอง ลองใช้คันนี้ดีกว่า น่าจะหลบง่ายกว่านะฮะ แหม เสียงเทอร์โบนี่ลั่นมาก เอาตะเลิดตะเลิด เพื่อนกูนั่งนิ่งเลยนะ รู้สึกคันนี้จะ ล้อเหมือนล้อจะลื่นไปนะ ล้อ ล้อของมันนะไม่ค่อย รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนล้อหน่อย มันดีแล้วมันลื่นเกินนะฮะ โอ้โห ไม่มีดอกยางเลยมั้งเนี่ย เปลี่ยนล้อสักแป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้ง่ายๆเนาะ ดูดู น่าจะเอาไอ้เจ็ดมาสักทีนะ ล้อหน้ามันเล็กไปอ่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะ ปล้น ปล้นที่แรกถ้ามันไม่โอเคค่อยมาเปลี่ยนรถเอาดีกว่า มาเริ่มกันเลย อันดับแรกเราต้องทำลายกล้องวงจรปิดเฮ้ยอยู่เฉยๆดิอยู่เฉย
God, no! Don't shoot me, please!
หุบปากหุบปาก
Oh, fucking shit!
หมอบไว้ อย่าโทรหาตำรวจ
Fucking shit!
ใช่ไหม เฮ้ยมึงอะ ไปเปิดประตูดิ เร็วเร็ว อย่าช้าๆอย่าตุกติกนะครับ ออกมาเร็ว ไปเปิดประตู
All right, all right. I'm opening the vault.
เร็วๆ พูดที่อะไร มึงยิงแม่ง หนานเหลือเกินงัดหน้าให้ เปิดเร็วๆ นี่ ตีแม่งสลบไปก่อนไอ้หนู ไม่อยากจะฆ่าคนบริสุทธิ์นะ ว้าวเงินเป็นฟ่อนเลยฮะ เร็ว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  เร็ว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  โอ้โหเฮียอะไรสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเนี่ย ตอนนี้เราได้มาแปดแสนแล้วนะตอนนี้เกินล้านแล้วนะ ยังเหลืออีกกองหนึ่งนะ โอ้โหเงินก็เยอะเหลือเกิน เฮ้ยดูตำรวจไปด้วยนะเว้ย ตอนนี้เป็นล้านห้าแล้วนะ เหมือนตำรวจตำรวจยังไม่มานะฮะ เงินก็เยอะเหลือเกินกระเป๋ามึงใส่พอได้ไงวะ ได้มาทั้งหมดสองล้านสามนะฮะ เราหนีดีกว่าครับจังหวะนี้เราต้องหนีแล้ว เฮ้ยหุบปากเลยพวกมึงอ่ะเฮ้ยไปขึ้นรถ ที่ตำรวจมาไงวะนะโอ้อยู่ด้านหลังเหรอ เร็ว โอ้โหไม่มัน รถกูนี่จะมีใคร ว้าวเหยียบโอ้ชนกู โอ้โหคันนี้แม่งไม่โอเคเลยว่ะไม่มันเลย เดี๋ยวจบอันนี้เอาไป เปลี่ยนคันดีกว่า มึงก็ไม่ยิงเนาะชูควยอะไรสัตว์ชูนิ้วเฉย ไม่ดีฟแล้วกันนะว่ามันดีฟแล้วมันลื่นเกินนะ ขึ้นทางด่วนหนีเฉยครับจังหวะนี้ มีตำรวจอยู่ด้านหน้าด้วย เอาไงดีวะ ตรงไปดีกว่า ขับตามตำรวจ โอเค เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนอื่นผมขอเปลี่ยนรถก่อนดีกว่าคันนี้แม่ง ไม่มันเลยครับ คันนี้คันนี้คันนี้ โอเค ไปคันนี้ดีกว่า เอาต่อไปนะเราจะไปปล้นสาขานี้ต่อนะเราจะปล้นแม่งทุกสาขาเลยนะ คันนี้โหดกว่า เงี้ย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  อะไรเงี้ย โอเคปิดอยู่ใช่ไหม กูก็ไปเปิดเฉยนะ แต่คันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งครับมันล้อมันจะเลี้ยวได้แคบไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรนะดีกว่าคันเมื่อกี้เยอะเลี้ยวง่ายเกินนะ อ่ะ ปล้นต่อไม่รอแล้วนะครับ เออ เนี่ยเหมือนช่วงล่างมันจะดีนะแต่มันเบานะ เวลาเข้าโค้งนี่ระวังมันมันคว่ำด้วยนะ คว่ำง่ายมากคันนี้ ไปเว้ย นี่จะเป็นสาขาที่สี่นะฮะ อยู่เฉย
Oh, fucking shit!
หุบปาก ไปไขประตู เร็ว เร็วเร็ว เพื่อนกูมาทำไมวะนะ ให้มันดูเท่ๆไปงั้นนะ เปิด เร็วเร็ว
Please. Okay, I'll open the vault door.
เปิด เร็วเร็ว เดี๋ยวสองสาขาสุดท้ายผมจะทำลาย ผมจะลองฆ่าไอ้นี่ดูนะว่าดูซิว่าเราจะเข้าไปขโมยเงินได้ตามปกติหรือเปล่านะฮะ อ้าว รอบนี้เป็นทองนะฮะ มา ดูซิว่าจะได้เยอะกว่าเดิมหรือว่าน้อยกว่าเดิมนะ เป็นทองนะฮะ ดูซิว่าเงินกับทองอันไหนมันจะแพงกว่ากัน อ่า กองแรกได้ล้านห้า เอ้ย ได้ล้านสามนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นพวกเพชรแหวน พวกเพชร พวกแหวนอะไรอย่างงี้นะ อ่ะ เมื่อกี้เราได้อะไรนะ ประมาณสองล้าน สองล้านสาม สองล้านห้านะ อืม รอบนี้ได้เยอะกว่าเดิมนะฮะ โอเค เรียบร้อย หนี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  เฮ้ย ไม่ต้องทำอะไรมัน ไปเร็ว ตำรวจมาแล้ว ไปเร็ว ผมตำรวจมาเพียบเลย ตอนนี้ทางตรงน่าจะเร็วกว่า เออ เฮ้ย มันขับมาทันได้ไงวะนะ ว้าย รถบัสไอ้เวง โอ้โห เนี่ยมันเลี้ยวยากไปหน่อยนะคันนี้ แต่ทางตรงน่าจะโอเคกว่า เราต้องกดดีฟด้วยนะ โอ้โห มอเตอร์มองทาง ไอ้มอเตอร์มองเรดาร์ คันนี้มันล้อมันแข็งนะ แต่ใช้หมอดดิฟได้ โอ้โหจบง่ายฮะ โอ้โห มันขึ้นมามองไม่เห็น sorry ขับรถไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะ ไปะต่อสาขาต่อไป โอ้โห อยู่ด้านหน้าพอดีเลยนะฮะ เบอร์เห็นไหมผมบอกแล้วคันนี้มันเบาเวลาเข้าโค้งต้องระวัง แต่ผมว่ามัน กำลังจะชมเลยว่าเท่ หาทางเข้าไม่ได้ เอาเพื่อนกูหนีไปไหนวะน่ะ ปล่อยมัน นี่บ้าบอ เอ้ากูยังไม่ได้อันนี้เลยนี่หว่า มาอะไร เป็นเหมือน สาขาของที่สามของเมืองอะไรประมาณนี้ อาจจะน่าเบื่อนะมันก็เหมือนเดิมนะแต่ก็ เดี๋ยวสองสาขาหลังผมจะลอง ฆ่าไอ้คนไขดูว่า